กินข้าวนำเปียจ้า มื้อนี้มีอันซุปบักเขือ แล้วก็ปิ้งปลาหมึกจ้า ปิ้งปลาหมึกแห้ง นี่ค่ะ พี่ๆ ค่ะ มาแซ่บๆ นำกันนะคะ บรรยากาศฝนตกรินหลังบ้านจ้า บรรยากาศฝนตกรินหลังบ้าน บ่แม่นไหม้แล้วหรือนี่ ปิ้งปลาหมึกจ้า มาเด้อค่ะพี่ๆ ค่ะ มาแซ่บๆ นำเปีย กินข้าวค่ะพี่ ติบข้าวอยู่พี่ มาจ้ะ ซุปบักเขือพี่ๆ แซ่บๆ ค่ะ บรรยากาศหลังบ้าน ฝนรินค่ะพี่ๆ ปลาหมึก ปลาหมึกกับอันซุปบักเขือ เข้ากัน เข้ากันเด้อจ้ะ มาค่ะพี่ๆ ค่ะ หอม ซุปบักเขือค่ะ ผัก หอมป้อมจ้ะ หนาวหนาวหลังบ้าน ทั้งฝนตก ฝนรินหน่อยหนึ่งค่ะ แบบโคโลเคเลจ้ะ มีทั้งโตกลมโตแบนจ้า เปียปิ้ง ปลาหมึก